สบายดีทุกคนอันนี้ตินามอนมินาสุธิดาน,น้อยอ,อ่านข่าวที่เขาออกรายงานที่โควิดแพร่แรงกันยนอนอีตินาภาษาสนเขานั่งขาดและได้ยอนว่าสองคนไทยที่ซูพาขับามาพาไปเที่ยวนั่นเที่ยนี่ทั่วไกซอนซิตี้แล้วก็ไปเขาบา้านค,คนเข้าเดือนฮอนต่างประเทศมึงโตหนานและเกียดอเสเนีย์ที่ขา้เ,าเห็นปีนเพนเงินเรลาตามมือออกฮอนกุลโคสซอนคือสีหอนวังขาต้ดเฮ้นต้นยูในเท็ในบ้าโดดก็แข่งก็ขาไขว่ามาเดือนก้าวเห็นปีน มึงก <premises, S 2> ็เซ็นกันแต่ความหมายมึงหวานนั่นก็แปลว่าแม่เราเอาก็ฉึกตัวเขาหวานจะเงินมึงเท่าได้หรือว่ามึงเต็มใจยอนว่าอยากถึกเดาเอาให้ทีนะพวกมันนัดเอาเงินฟาดหัวพวกมึงสองสามโตเลยยอมเป็นขี้ข่าเขาสะบัดไก่คุณพี่ลมมาของพวกสูประเทศลาวของกูถึงอาการโคม่ามึงแต่ว่าอาจจะมาตีกันแล้วพิษระบาดนักเห็นในป่าสาสนนั่นตรงหลังน้ำตาไมสุดหนุยในน้อยนิ้มีสมันสมนึกผมมีความบู๊ซ <sh> oh like <BI> ึกมึงเงินส่วนกว่าเอาให้ทีนะอัดคลิปโพสเฟสแกตัวบอกว่าเพิ่นถึงตัวแล้วก็บีบน้ำตาทำท่าว่าตัวเองบอกพิษโอ พี่นาเองก็ทึกตัวคือกัน